พี่น้องครับปล่อยว่าวครับพี่น้องครับ ปล่อยว่าวลบล่าสุด ครับมีอะไรแค่ครับสวัสดีครับเนโร่
สวัสดีครับผมครับแหนงแค่ครับ
เออ นี่เมียงจะว่าปล่อยว่าว
ครับ
สวัสดีดีที่ล่ะ ปล่อยว่าวยังวะนี่
กระจุฬาครับ
ยุงได้ยุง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 
บ่หลังแลนกันไปแล้วนี่ หนาว ไอ้มอด
เจ้าบ่จับสองข้างเด้ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านครับพี่น้องครับทุกท่านทุกคนเนาะทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับพี่น้องครับวันนี้จะพาพี่น้องมาแล่นเปล่า ลมอย่างไรจะลงมาอย่างไรครับพี่น้องครับลมคักลมเนี่ยครับพี่น้องครับวันนี้ อ่าครับติดตามมึงครับพี่น้องครับติดตามมึง
ไม่เลยไม่เลยบอกกันไม่เลย
ตัวนี้จุฬาตัวใหม่ครับพี่น้องครับ
บอกกันไม่เลยอ่ะ
ลองมึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมึงจังหน่อยกันครับพี่น้องรอลุ้นช่วยกันครับพี่น้องครับ อย่าตันปล่อย โอ้ยลมแห้งครับพี่น้องครับลมแห้งครับ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับ
ไปใกล้อ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มันมาหน่อยก่อนมันมาหน่อยก่อน
มาดิ
รอลุ้นช่วยกันครับพี่น้องลมเป็นใจลมซาก็ไหลใจครับพี่น้องครับ เอาแน่นอนโปรจุฬาตัวใหม่ครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ สิคือไหนบ้าเนาะพี่น้องเอ้ย จะเหยียบหางมันยังเหยียบหางมันนี่นั่น จะเหยียบหางมันนี่ เกะหางมันก่อนเกะหางมันก่อนมาหางตุ่มให้ครับ เกะก่อน เกะก่อนเกะก่อน สิบอยสองตัวครับพี่น้องครับ บอไม่ลูกน้ำบอจุฬานะครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศเป็น โอ้เป็นตาแรงครับพี่น้องครับอ้าว ไปสวยงามพี่น้องครับโอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดครับ โอ้ยสุดยอด สวยงามพี่น้องครับ ลมเป็นใจขนาดเลยครับพี่น้องครับ เอาเสื้อขาดบ่
แล้วปล่อยดีกว่า
โอ้ โอ้ยลมแห้งครับพี่น้องครับโอ้ย
อู้ยหาแค่หาแค่น่ะ
หักบ่น้อพี่น้องครับหักบ่น้อยเนาะ
หากู
โอ้ สูงครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดเลย โอ้ยนิ่งจริงเลยนิ่งจริงเลยครับพี่น้องครับ
วาวมันแห้งเลยว่าวเสือ
โอ
ขนาดใส่ซ้ำนี่ยัง้เครื่องแห้งเลยนี่
นิ่งไปนิ่งเลยครับพี่น้องครับ
มึงน่ะว่าวสิหาเรื่อง
พาดเจอลมนรกแตกครับพี่น้องครับคงแตกพักแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมยังครับ โอ้นิ่งครับพี่น้องครับนิ่งแห้ง
คุณปล่อยว่าคุณ ไม่ได้กระแทกเออไม่ได้กระแทกคุณ
ไป เจ้าเจ้าเจ้า
ครับพี่น้องครับไม้เสียกไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับถอยหลังครับเอาสามคนจึงจะอยู่ครับ ไม้เสียกไปเรื่อยไม้เสียกไปเรื่อยๆเนี่ย ไม้เสียกไปเรื่อยๆดึงเสียกไปเรื่อยๆเออปล่อยเสียกไปเรื่อยๆ อืมครับพี่น้องครับ เอาสามคนยังเสียวอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> ปล่อยเสียกไปเรื่อยปล่อยเสียกไปเรื่อยๆ เจอลมฝนจนเบาเกือบหักครับพี่น้องครับ
อยากลอยไปกับว่าวจังเลย
โอ้ เออปล่อยไปเรื่อยปล่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเออเดี๋ยวละเดี๋ยวละ เออดืบดืบปล่อยไปเรื่อยดึงให้มันตึงๆแล้วถอยไปเรื่อยๆ โอ้ขึ้นสวยงามครับพี่น้องครับ
หางไฟละเอียดเลยหนึ่งหาง
เอาลงยิงติงเลยครับพี่น้องครับ โอ้ลมแรงครับพี่น้องครับ โอ้มันดันครับพี่น้องครับมันดันมันมันดึงมันตึงเงี้ยครับพี่น้องครับ เฮ้ย ม่วนหลายพี่น้องครับตามตรงให้ตรงหน้าอยู่ให้อยู่หน้าคือเขาคือเดือครับพี่น้องครับปล่อยว่าว อ่า
ย่านเอาเสานั่นลบนะ
สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดเลย
ต้องผูกใส่หูไหม
โอ้สั้นหัว เอาคือเป็นยังสั้นหัวไม่หัวซักแล้วบ่เนี่ย เอาลงมาสีเลยเดี๋ยวเอาพี่น้องครับเอา เป็นยังไงเนาะประเทศนี้เอา ไปยังไงเนาะประเทศนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหานบอยู่โอ้ยหานบอยู่
ปล่อยมันล่มโลด
เอา เอาปล่อยไหมปล่อยไหมปล่อยไหม เอาปล่อยไหมเลยปล่อยไหมเลยเอา เอา อ๋อขึ้นไปยืนแล้วครับพี่น้องครับ ไปบอกให้มันย้ำมาย้ำมาเรื่อยๆเมียง
คุณน่ารักคุณน่ารัก
ปล่อยก่อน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 ใจเย็นๆอย่าอย่าดึงมาเรื่อยๆปล่อยใจเย็นๆซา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  อยู่ห่างก่อนอยู่ห่างก่อนอยู่ห่างก่อน เฮ้ย ขึ้นนิ่งดีขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเล่นหาง
เออไปเล่นหางเล่นหัวก่อน เจอล้มนโลกแตกครับพี่น้องครับ ตรงครับพี่น้องครับ ยืดข้อซองเลยครับพี่น้องครับ โอ้ ตะเวนก็ซองแนมเห็นบ่น้อยเนาะ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ ท่านเบิ่งก่อน ก็เหลือครับ โอ้สั่นดีครับพี่น้องเอ้ย โยกหาลมครับพี่น้องครับ โยกซ้ายโยกขวา โอ้สั้นครับพี่น้องเอ้ย อย่ามาเรื่อยๆอย่ามาเรื่อยๆอย่ามาเรื่อยๆ คอยอย่าไปเรื่อยๆคอยอย่าไปเรื่อยๆ เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกน้อยๆเอาขึ้นอีกน้อยๆ
ลมเบิด
ขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกน้อยๆ เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
แลนก่อนแลนไป
เล่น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 
ปล่อยปล่อยเลยเต็มมือเลย
เล่นขึ้นเล่นขึ้นเล่นขึ้น
เริ่มมันบ่มีแล้วทั้งทั้ง ก็คือว่าหันได้แล้วทำหนึ่งมันดื้อเลย
เล่นอีกเล่นอีก
แลนแลนไปเถิด อ่าไม่นั่นล่ะ
โอ้ เจอลมไปอะไรเลยพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปนางมา โพดไปดึงเงินบาทมือเลย ไปด้านนั้นสั้น
พี่ใหญ่บอกว่าเอาลงเลยพี่ใหญ่เอาลงเลย
ฮะ
บอกว่าเอาลงซะ
เอาลงบ่
อืม
เอาลงเอาลงเอาลง เอาลง เอาว่าลง เออ
โอ้ขึ้นดีขนาดพี่น้องเอ้ย
เอาลงเลยนางมาเลย
สั้นจีดีเลยเวิร์ด
ผมลงมาแห้ง
แล้วไก่มันไหนมันลง ลงเอาลงเลยบอก เรือ ไม่อยากกินอีกไม่ได้เลย
เออมันขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปยังมันถึงลบจังหวะลบซื่อๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ เออนิ่งๆไว้ก่อนเออ ปลาขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ อ่าครับเอาลงก่อนครับพี่น้องครับเอาลงก่อน จะได้ปล่อยตัวไม้ก่อนพี่น้องครับทดสอบตัวไม้ก่อน ทดสอบว่าไม่ลูกจุฬาผ่านแล้วพี่น้อง
อันนี้เป็นพอตัวมาใหม่เนาะ
อืม
เออมันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาต้องให้มันลงเลย
สั้นจีดีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอยู่ห่างก่อนอยู่ห่างก่อนอยู่ห่างก่อน อยู่ ทันเด้อครับมันอยู่นี่ก่อนใกล้ๆก่อน เออมันขึ้นสำนีก่อนเด้อ ดึงดึงขึ้นอีกนะ สักดึงมาเรื่อยๆดึงมาหาเจ้าเรื่อยๆล่ะ ไปได้อยู่ สักมาเรื่อยๆเอาดึงดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆ ครับเสร็จสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกคนครับพี่น้องครับ ตอนนี้เขามาเบิ่งขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทองครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรงตลอดไปและตลอด ปีหกห้าและตลอดไปครับพี่น้องครับ ตอนนี้ว่าวจุฬาก็เอาไว้สำนีสักก่อนนะครับขอบคุณครับ